สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ข่าวดีนะคะ วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส ราคายางปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟัง ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ยางสดณหน้าโรงงาน
น้ำ
DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2566 อยู่ที่กิโลกรัมละ 49 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 3 ตุลาคม 2566 มาดูยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% นะคะ ราคากลางวันนี้ก็จะอยู่ที่ 49 บาท 69 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อนนะคะ ราคากลางวันนี้จะอยู่ที่ 52 บาท 17 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และก็ยางก้อนถ้วยนะคะ DRC 100% ราคากลางวันนี้ก็จะอยู่ที่ 43 บาท 82 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ วันนี้ราคายางปรับเพิ่มขึ้นนะคะยังไงก็เอาใจช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเช่นเคยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยค่ะ ผ่านหน้าฝนไปด้วยกันนะคะ ก็คือช่วงนี้ฝนตกหนักหรือว่าบางพื้นที่ตก 1 อาทิตย์นะคะ ก็คือตกบ้างไม่ตกบ้าง แต่คนก็ไม่มั่นใจนะคะ ยังไม่สามารถกรีดยางได้ ยังไงก็เห็นใจทุกท่านนะคะ ก็กำลังใจให้การดีที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ